ถ้าจิตของเราตั้งใจในการให้ทานอยู่เป็นนิจ ตั้งใจในการรักษาศีลอยู่เป็นนิจ ตั้งใจในการเจริญกรรมฐานทั้งในรูปแบบและในระหว่างวันอยู่เป็นนิจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสามารถทรงอารมณ์ความเข้าใจอยู่แบบนี้ในจิตของเราได้ เมื่อเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นกับใจของเรา เราจะสามารถเข้าใจความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น และทำให้ใจของเรานั้นไม่หวั่นไหวกับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราควรที่จะตั้งใจในการฝึกนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เพราะถ้าเราเอาเวลาไปทำสิ่งต่างๆ ที่ดิ้นรนไขว่คว้าแล้ว สุดท้ายมันไม่เกิดประโยชน์ ไม่ได้อะไรแก่จิต เปรียบเสมือนความฝันอยู่แบบนั้น สิ่งที่เราทุ่มเทมาทั้งชีวิต มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยที่เป็นประโยชน์กับจิตของเรา มีแต่การสะสมสิ่งที่เรียกว่ากิเลสตัณหาและอุปาทาน ดังนั้นเราควรที่จะเมตตาจิตของตัวเองให้มาก ตั้งใจในการชำระสะสางกิเลสในใจของตนให้มาก มีเวลาให้กับจิตของเราบ้างในการรักษาใจของเรา เมื่อความทุกข์ใหญ่ๆมันกระทบกระทั่งจิตใจของเรา มันจึงสามารถที่จะยอมรับความเป็นจริงของอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ โดยใจของเราจะไม่หวั่นไหว เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ วันทั้งวันตั้งแต่ตื่นยันหลับ เราจึงเปรียบเสมือนบุคคลที่รอความตาย แต่การรอความตายของเรานั้น กลับมีประโยชน์อยู่ทุกวินาทีของจิต คือการหมั่นทบทวนในใจของเรา มีความมั่นใจว่าถ้าจิตดวงนี้จะออกจากร่าง การที่เราเข้าใจในคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ นี่คือสรณะอันเที่ยงแท้ในจิตของเรา ไม่มีสรณะอื่นอันใด ที่จะทำให้เรานั้นหวั่นไหวอีกต่อไปแล้ว และเราก็มีความมั่นใจในศีลของเราที่ตั้งใจรักษาตั้งแต่ตื่นยันหลับ และเราก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวในการที่จะไม่ทำความชั่วจากกายวาจาใจ ทำให้ศีลสมาธิของเราเกิดความตั้งมั่น ถ้าใจของเราตัดสินใจเด็ดขาดว่า เรากำลังทรงอารมณ์อยู่แบบนี้ และเห็นความทุกข์ของการเกิด ทุกๆครั้งที่กลับมาเกิด มันก็ต้องดิ้นรน มันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เบื่อหน่ายจากการเกิด ขอไปพระนิพพานที่เดียว การที่เรารอความตายอยู่แบบนี้ ชีวิต จึงจะขาดภพลบชาติสั้นลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลับมามีความฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนี้